สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำเป็นดวงของคุณเองสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีงามกับในเรื่องของความรู้สึกสำหรับตัวคุณค่อนข้างดีเลยแหละมีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้น สองถ้วยแปลว่าตัวคุณเองยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ยังสามารถ เปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่จะมีความ successful กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวใครที่กำลังอดทนกำลังรอคอยอยู่กับความสำเร็จนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้จะประสบความสำเร็จได้ถึงไพ่สองถ้วยสองถ้วยขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เรากับเขาสามารถที่จะมีการผูกติดผูกมัดกันสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงเอยกันได้ดีพูดง่ายๆไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ soulmate ใช่ไหมครับแปลว่าเรากับเขาสามารถที่จะมีความรักกับความลงตัวไปในทิศทางดีทั้งคู่เลยเนาะ แต่อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องให้เวลานิดนึงเนาะกับการที่เราต้องดำเนินการไปทีละขั้นตอนทีละรูปแบบเนาะมันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บแล้วจะดีเลยแต่ยังไงถ้าคุณใช้ความ อดทนการพยายามกับในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันจะมาถึงตัวเราเองแน่ๆเลยนะครับความรักความสัมพันธ์จะลงตัวได้และทำให้เรามี commitment นะครับได้ในเรื่องของความรักที่ดีได้ในเรื่องของการลงตัวเหมือนเราคิดอะไรทำอะไรเนี่ยมักจะดูสอดคล้องไปในทางเดียวกันมากขึ้นเหมือนเราคิดแบบเนี้ยเขาก็เริ่มแบบเอ็นเอียงมาทางเราเหมือนค่อนข้างดูมี passion กับเรามีความรู้สึกที่ดีกับเราเหมือนเราสามารถสะกดใจเขาได้ดีขึ้นนะครับสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นประสบความสำเร็จได้ถึงไพ่สิบถ้วยเลยทีเดียวบอกเลยว่ามาเต็มสูบสำหรับชาวเมษลัคนาเมษเลยทีเดียวนะครับครึ่งหลังนี้เนี่ยมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้มีไพ่ตัวเองด้วยตัวเองกับสิบถ้วยแปลว่าเราสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรารู้แล้วแหละว่าเขาคิดอะไรเรารู้แล้วแหละว่าเขาต้องการอะไรเราสามารถเติมเต็มความรู้สึกสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวเขาได้นะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ากำลังมีความรู้สึกเหมือนแพ้ทางเราหรือพยายามเหมือนกับว่าคิดแล้วทำอะไรเนี่ยมักจะมีโอกาสแนวโน้มที่จะเอ็นเอียงมาทางเราได้ดีมากขึ้นเพราะเหมือนตัวคุณเองค่อนข้างดูแบบคิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นไปในทางแบบ positive ดีขึ้นนะครับใครคิดไปในทาง positive บอกเลยว่ามีโอกาสสำเร็จและลงตัวได้ดีมากๆเลยมีไพ่ใบนี้ด้วย The Magician The Magician บอกว่าตัวเราเองสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ สามารถที่จะเอาชนะในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบกับตัวคุณเอง พอเราผ่านจุดนั้นไปด้วยเออไปได้นะครับอ่า ผ่านจุดนั้นไปได้ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะแบบ ประสบความสำเร็จ และเราทำให้เราเหมือนเราเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอะนะครับ แล้วก็สามารถเหมือนกับเราก้าวข้ามผ่านวิบากกรรมกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ ที่เราได้แบบเผชิญมันมา เราจะแบบสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งอะนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราหวังเอาไว้นะครับทำให้ความรักนั้นมันกลับมาแบบฟื้นฟู แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดี เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาแบบสวยๆเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีไพ่ทั้งสองถ้วยด้วย แล้วก็มีไพ่ทั้งสิบถ้วยด้วย คือมันเป็นอะไรที่แบบ successful ที่สุดแล้วอะมันเต็มแล้วอะกับความรู้สึกระหว่างเรากับเขาอะถูกไหมครับ เรามีความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่มันเป็นอ่า positive มันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีเหมือนกับที่เรารู้สึกนั่นแหละนะครับ เพราะอะไรครับ การที่เรา positive ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับเปาะเกราะป้องกันน่ะทำให้เราอ่ะมีโอกาสดีๆทำให้เราสามารถที่จะแบบคิดอะไรทำอะไรแล้ว มันเหมือนกับเขาเห็นในคุณค่าของเรามากขึ้น เห็นในสิ่งที่เราทำแล้ว เขารู้สึกดี เขารู้สึกประทับใจ เขามีความรู้สึกเหมือนเปิดรับเปิดกว้าง open กับเรา เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราก็ open กับเขาไง อืม เหมือนกับว่าเราคิดอะไร เขาก็แบบเออ เขาก็คิดว่าเรามีเหตุผลมากขึ้น เพราะเราไม่ได้ใช้อคติในการคิดในการตัดสินใจ การมองโลกในแง่ดีมันดีตรงที่ว่า พอเราคิดอะไรในทางมุมบวกปุ๊บ อ่ะ เขาก็คิดบวกได้ เพราะอะไรครับ เพราะเราส่งผ่านพลังงานดีๆให้เขา เขาก็ส่งผ่านพลังงานดีๆกลับคืนมา นั่นแหละคือสิ่งที่แบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าเราสามารถที่จะมีตรงนั้นน่ะที่ดีได้ในช่วงของเดือนนี้ มันก็เลยทำให้เรามีความสำเร็จนะครับ ดังนั้นชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษบอกเลยนะครับ ว่ามีโอกาสดีๆ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะ เราก็สามารถที่จะเอาชนะกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อเราได้ด้วย มีไพ่คิงถือถ้วย คิงถือถ้วยเนี่ยสังเกตดูเป็นราชาที่กำลังรู้สึกเหมือนดีใจมากเลย มีปลากระโดดข้ามด้วย มันหมายถึงว่าการที่เราเปิดรับเปิดกว้าง มันจะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดี แล้วรับพลังงานกับสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรามี มันทำให้เรามีความรู้สึกที่เป็นแบบเขาเรียกไงล่ะ เหมือนปลดปล่อยออกมา เพราะว่าเรารู้สึกยินดี เรามีความรู้สึกแบบ ดีใจมากอะกับสิ่งที่เราได้รับโอกาสนั้น หรือได้รับในสิ่งที่เรากำลังอดทนและทำมาทั้งหมดมันเกิดผลลัพธ์ มันเกิดผลที่มันเป็นความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจตั้งเป้าหมายเอาไว้ มันถึงความสำเร็จ มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบ ว้าวมากๆกับสิ่งที่เราได้รับนะครับนะมันเป็นอะไรที่แบบหวานดีต่อใจมากๆเลยคิงถือถ้วยมันเป็นประสบการณ์เป็นความรู้สึกมันเป็นอะไรที่เราแบบจำแล้วไม่รู้ลืมเลยเพราะว่าเราสามารถเอาชนะในเรื่องของความรู้สึกของใจตัวเองได้แล้วยังสามารถที่จะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับเราได้อีกเช่นกันดังนั้นบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีงามที่สุดเลยนะครับบางคนอาจจะได้คอมมิตเมนต์บางคนอาจจะได้ในเรื่องของการมั่นหมายไปถึงขั้นงานแต่งงานได้ด้วยซ้ำสิบถ้วยมันคือการเป็นครอบครัวสอง สองถ้วยมันคือเป็นคุณกับเขาที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วก็มาถึงสิบถ้วยก็คือความแฮปปี้ที่จะมีในเรื่องของการลงตัวกับอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเนาะอืมประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหากันบ้างครับส่วนใครที่กำลังมีปัญหาไม่ต้องกังวลไม่ต้องวิตกกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมากจนเกินไปนะครับบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีความไม่ชัดเจนเข้ามาบ้างจากไพ่เจ็ดดาบนะครับเราไม่ต้องกังวลจนเกินไปเราต้องเช็คก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังคิดหรือสิ่งที่เรากำลังรู้สึกนั้นมันคือสิ่งที่เป็นความจริงในสิ่งที่มันเป็นแบบเป็นไปได้ความจริงในสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเราอาจจะเนกาทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปมันอาจจะทำให้เราแบบรับพลังงานในทางที่เป็นมุมลบจนเกินไปอันนี้คือสิ่งที่เราต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์บอกเลยว่าคุณสามารถปรับและเคลียร์ได้นะมีไพ่ Justice เกิดขึ้น Justice เนี่ยเป็นไพ่ของความยุติธรรมถูกไหมถ้าเราได้รับความอยุติธรรมแปลว่าเราสามารถที่จะปรับและเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้และไพ่ของการเคลียร์ก็มีอยู่สองใบด้วยที่จะสามารถเคลียร์และลงตัวได้ Strength คือเราสามารถก้าวข้ามผ่านกับปัญหาและอุปสรรคที่มีไม่ว่ามันจะใหญ่โตกว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นนะครับเหมือนผู้หญิงคนนี้สามารถเอาชนะสิงโตได้นะครับให้มันเชื่องได้เหมือนเหมือนน้องแมวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอ่าเสือเนี่ยให้เชื่องเหมือนสิงโตเนี่ยให้เชื่องเหมือนน้องแมวได้แบบเนี้ยเป็นต้นเห็นไหมครับเราสามารถสะกดข่มในเรื่องของความรู้สึกกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ The Magician มีอาวุธครบมือคุณมีของอยู่แล้วแค่คุณต้องพยายามใจเย็นแล้วก็เปิดพลังงานในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอย่าเพิ่งเนกาทีฟจนเกินไปอย่าเพิ่งที่จะคิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรโดยที่เราอาจจะยังดูไม่รู้ไม่เห็นโดยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราต้องเอาบรรทัดฐานของความเป็นจริงมาพูดกันนะครับแล้วก็มาค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์อย่ายึดติดอยู่กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปสี่เหรียญสังเกตดูชายเศรษฐีคนนี้ เอาเหรียญเทิดทูนไว้ที่หัว อีกเหรียญหนึ่งกอดเอาไว้ อีกสองเหรียญก็เหยียบเอาไว้ หมายถึงว่าไม่ยอมปล่อยให้มันกระเด็นออกไปเลย นั่นแปลว่าความยึดติดถ้าแปลนะครับ มันคือความหึงหวง มันคือความยึดติด มันคือสิ่งที่เราคิดไปว่าแบบอืมเราคงกลุ้มใจและวิตกกังวลกับสิ่งที่เขาทำกับเรา มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยเชื่อใจกับสิ่งที่เขากำลังพูด หรือสิ่งที่เขากำลังแสดงออกให้คุณเห็น ถูกไหมครับ เพราะมันดูไม่ค่อยชัดเจน เราเลยต้องการให้เขาจะแบบ เคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนเนาะ อะไรประมาณนี้ อย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถเอนเอียงมาทางเราได้ เขาสามารถปรับรูปแบบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อเรานะครับ ที่เป็นทัศนคติในเชิงลบเนี่ย เขาสามารถที่จะปรับและฟื้นฟูความรู้สึก แล้วก็เปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาทางเราได้ดีขึ้น สามารถปรับและเคลียร์ได้ แต่คุณต้องมีเหตุผลนิดนึง กับการที่ต้องปรับต้องเคลียร์ justice มาแล้ว ยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองได้ อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่มันดูไม่ไม่โอเค แล้วมันค้างคาใจเนี่ย บอกเลยว่าพยายามใจเย็นฮึบไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันไป ตัดสินอะไรด้วยเหตุผล ความจริง balance สมดุลไปก่อน อะไรมากเกินไป ก็พยายามลดน้อยถอยลงไป อะไรที่น้อยเกินไป ก็พยายามเพิ่มพูนเข้าไปซะ และทุกอย่างมันจะค่อยๆปรับและลงตัวได้ เพราะยังไงตัวตนของคุณก็ได้สองถ้วย แปลว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่บางครั้งอ่ะ เขาก็มีอาจจะมีแบบเผลอไปบ้าง หรืออาจจะดูแบบไม่ค่อยชัดเจนบ้างจริงๆมันความไม่ชัดเจนมันก็มีหลายกรณีเนาะ บางคนก็ไม่ชัดเจนในเรื่องของบุคคลที่สาม บางคนก็ไม่ชัดเจนแค่เรื่องของ เอ่อ เขาเรียกอะไรสถานะที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมไม่เปิดรับไม่เปิดใจกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันก็เป็นไปได้ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ third party ไง บางคนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแบบนั้นเป็นต้น มันก็อาจจะทำให้แบบดูคลุมคลุมเครือเครือ ยังไงมันก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ และไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เรากำลังวิตกกังวลอยู่ มันกำลังจะหลุดพ้นแล้ว ไพ่ The Judgment Judgment ดูน่ากลัวมากเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ไพ่ของการหลุดพ้นนะครับ เรากำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์หรือปัญหากับสิ่งที่เรากำลังเจอ และเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ และสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่เรารู้สึกที่ดีและประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดาวคู่ครองคนรักของคุณกำลังจะโคจรมาเล็งกับลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตรบดี ดาวราหูก็กำลังจะออกไปจาก ลัคนาไปอยู่ในภพวินาศ ทำให้ราหูหมดกำลังลงไปก็จริง แต่ว่ายังไงก็ยังคงต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเรื่องความรักโอเคมากๆเลยนะครับ ที่ดาวราหูไม่กุมรักแล้ว ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จดีมาก เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งราชาโชค และเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์ โคจรทับลัคนาของคุณนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ไปอีกจนถึงสงกรานต์เลยนะครับ ปีหน้าเนาะก็ได้รับผลลัพธ์ราชาโชคไปแบบเต็มๆนะครับ มันก็เลยทำให้เรามีโอกาสดีๆ ที่มีโอกาสที่จะแต่งงานเอ่ยมั่นหมายเอ่ยมีความรักความสัมพันธ์ที่ ดีงามจากสิ่งที่มันไม่โอเคกำลังจะฟื้นกลับมา มีโอกาสที่ดีนะครับ สม่ำเสมอนะ ชาวเมษลัคนาเมษเพราะชาวเมษลัคนาเมษเป็นคนเบื่อเบื่ออยากอยากบางทีก็รู้สึกแบบมี passion มาก อยากมีแรง passion จนแบบรู้สึกเยอะแยะจนรู้สึกบางทีอึดอัดตัวเองด้วยซ้ำว่าทำไม passion มันเยอะแบบนี้นะครับ ส่วนตอนมันหมด passion ไปมันก็แบบห่างๆหายหายไป มันไม่สม่ำเสมอบางทีคู่เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะ อะไรยังไงบางทีมันก็มีข้อสงสัยตรงนี้ได้บ้าง อันนี้ก็ต้องพยายามเติมเต็มโดยลักษณะที่ว่าสม่ำเสมอนิดนึงเนาะแล้วความรักความสุขของคุณจะยังมาเต็มรูปแบบสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ